นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์จ่อชงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจยืดเวลาคนละครึ่งถึงปีหน้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องของเราด้วยนะคะ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ขณะนี้กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการคนละครึ่ง ซึ่งออกมาระยะเวลานานถึง หก เดือน หรือสิ้นสุดธันวาคม สองห้าหกสี่ นั้น ก็จะมีการพิจารณาออกมาตรการเพิ่มเติมให้ และยังมีโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้สำหรับผู้มีกำลังซื้อ ซึ่งจะได้รับค่าลดหย่อน เจ็ดพัน บาท ซึ่งแม้จะมีผู้ใช้สิทธิ์น้อย แต่ก็จะมีการพิจารณาขยายค่าลดหย่อนให้อีก นายอาคมกล่าวว่านอกจากนี้ยังมีข้อเรียกร้องให้ออกมาตรการช็อปดีมีคืน เพราะไปหักลดหย่อนภาษีได้ ก็ขอให้ประชาชนรอก่อน ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณา นอกจากช่วงปีนี้เทศกาลปีใหม่กับเทศกาลตรุษจีน ก็ช่วงเวลาใกล้เคียงกัน จึงอาจมีการพิจารณาขยายช่วงเวลาคนละครึ่งและยิ่งใช้ยิ่งได้ด้วย เนื่องจากจะต้องพยุงเศรษฐกิจไตรมาสสี่ให้เดินหน้าต่อไปได้ รวมถึงปีหน้าด้วย กระทรวงการคลังพิจารณาข้อเรียกร้องมาตรการลดหย่อนภาษีอยู่ ซึ่งขณะนี้ก็เป็นช่วงไตรมาสสุดท้ายแล้ว หลายฝ่ายก็คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยจะติดลบ ฉะนั้นในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ก็อาจจะมีการวางมาตรการที่อาจจะเข้ามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ ประกอบเป็นช่วงปีใหม่ด้วย ซึ่งโครงการเราเที่ยวด้วยกันก็มาแล้ว เดี๋ยวก็มีมาตรการใหม่ออกมาอีกแน่นอน ขอขอบคุณที่ติดตามรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ